เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จิ๊บก็น่าจะลงลงบ้าง
ซึ่งในนี้จะมีจะมี Google Form ให้ให้ลงให้ลงทะเบียนคนจะไปได้อยู่ครับ
ใช่แล้วครับ ก็จะลงทะเบียนกันใน Google Form ก่อน
คนนะครับไม่ไม่มีค่าบัตรครับ ไม่มีค่าบัตรแต่ว่าเราจำกัดคน
ใช่ เฮ้ยจำกัดคนด้วยเหรอ
โตครับ
อ่าใช่ครับทุกคนอาจจะเห็นผมลงแวบๆบ้างนะฮะก็คือถ้าเกิดยิงมาก็เอาไปเลยเข้าไปเลยอะไรเงี้ย <laughs> ว่าอาจจะใส่เป็นตะกร้าไอ้ตะกร้ออะไรนะที่เขาแบบว่าของนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลเนี่ยเพราะว่าป้องกัน
เออป้องกันป้องกัน
ส่วนคนนี้คนนี้ตัวตึงค่ะ
หน้าใช่
คนนี้ตัวตึงนะคะ
คุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไรครับคุณสัมภาษณ์
ครับผมชื่อแพทเทิร์นครับ
อยู่วงเลยครับ
เอ่อเลเวลครับ
ฝากด้วยนะครับน้องแพทเลเวลนะครับ
คุณไปงานเตะบอลไหมครับวันที่ยี่สิบห้านี้ครับ
ไปครับผม ไปครับไปครับ
คุณเล่นตำแหน่งเออเอ้ยตำแหน่งครับ
เล่นเอ่ออะไรก็ได้นะครับเล่นได้
ไม่คุณบอกด้วยสิว่าคุณจะเล่นตำแหน่งอะไรให้เขามารอ
ครับ ครับ
ใช่ใช่เผื่อ
เชียร์
ครับ
เขามารอเชียร์ครับ
คุณเล่น กองหลังเปล่าวะ
ครับผม
ถึงถึงถึงแพทเทิร์นจะยังไม่รู้ตำแหน่งแต่ว่าอันนี้
ลงได้เหรอวะ
striker ของพวกเรานะครับ ศูนย์หน้า
ใช่ครับผม
ใช่ฮะ
ศูนย์หน้าของพวกเรา
แล้วก็
นี่
นี่ครับ
คนไหนครับ
สุดหล่อคนนี้คือศูนย์หน้าของพวกเรา พร้อมที่จะทำประตูให้ทางทีมได้เสมอแล้วเขามั่นใจมากๆครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
เป็น เป็นเป็นทีมระหว่างศิลปินกับเด็กโรงเรียนปัญญาประทีปนะครับเตะด้วยกันครับ
ใช่ครับผมจริงๆนี่ไปชวนศิลปินค่ายอื่นมาเพิ่มอยู่ฮะ
ใช่ใช่เผื่อใครว่างๆก็มา
แบบไปคุยเพิ่ม ใช่ไปแลก condition ไว้นะ บอกเดี๋ยวพี่จิ๊บจะเอาเอาให้เพลงเอาไปร้องสักสักงานอะไรอย่างเงี้ยเลยบอกว่าไปไปดึงดูดเขามา
เออ
เออไปบอกเขาแล้วไปโฆษณาไว้แล้วนะฮะ
นี่นะครับก็เด็กฝึกหนึ่งคนนะครับคุณ
ได้โคไปค่ะ
สมาร์ทนะครับ
สวัสดีครับ ซึ่งจะเล่นเป็นตำแหน่ง
สวัสดีครับ
ตำแหน่ง
กองเชียร์ค่ะ
กองเชียร์กองเชียร์
กองเชียร์ครับ เล่นในตำแหน่งกองเชียร์ครับวันนี้
กองเชียร์
ไม่เคลมว่าผมเป็นกองเชียร์บ้างเหรอฮะ
ไม่คุณเป็นโกไง
ใช
คุณบอกแบบนี้อันนี้โกนะคะ
่
มือหนึ่งค่ะ
ได้อีกมือหนึงฮะ
โอ้ สาธุเลยครับ
ใส่กระเป๋า
อีกมือหนึ่งตีลังกาหนีอยู่
อีกมือหนึ่งคือน้ำอยู่ยังไม่ว่าง
เป็นกายหนีอยู่นะครับ
ตอนนี้กำลังใจสั่นอยู่ครับ
เชิญนะครับเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เชิญนะครับใช่เรียนเชิญนะครับผมจริงๆก็อาจจะมีจริงๆไปชวนที่ดูมันดีไว้แล้วเพิ่มเหมือนกันครับก็เนี่ยเอาไปโฆษณาล่อลวงแล้ว
เออไปล่อลวงมา
แล้ววัน ใช่วันงานจริงอาจจะมีมีมาเพิ่มนะครับแต่ว่าก็เป็นการจอยแบบชิวๆนะพี่จิ๊บในงานมีอะไรบ้างนะครับ
ก็มีเนี่ยมีสองมีเอ่อเอ่อมีฟุตบอลใช่ไหมแต่ฟุตบอลเนี่ยพอพักครึ่งแรกปุ๊บตรงกลางเนี่ยตอนช่วงเบรกเนี่ยก็จะมีศิลปินผู้หญิงเตะกับเด็กนักเรียนผู้หญิงเตะเอ่อเรียกอะไรยิงลูกโทษขำๆกันอะไรเงี้ยแล้วพอหมดปุ๊บก็เป็นครึ่งหลังพอครึ่งหลังเสร็จปุ๊บ
ใช่ อืม
ก็เป็นเล่นดนตรีละ นี่เล่นดนตรีสักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ครับก็นี่ก็ชิวๆเนาะเป็นงานแบบดอยเป็นงานแบบว่าเอาไปทำบุญก็คือรายได้ก็จะเอาไปให้
ใช่ชิวๆงานชิวๆชิว ไปให้ไปให้ใช
กับไปช่วยเหลือโรงเรียนอื่นๆใช่ไหมครับ
่ ได้แล้ว
ใช่ เดี๋ยวดูเลย
แล้วก็อีกทีหนึ่งคือชื่ออะไรนะลืมละ ไอจีชื่ออะไรนะ
คนไหน
ไม่ที่เมื่อกี้
อ๋อนี่นี่นี่ซอฟซอฟ
อืม
ซอฟคิกบิ๊กฮานะครับทุกคนเข้าไปดูได้รายละเอียดจะอยู่ในนั้นนะครับผมใช่
อ่าซ้อมคิกฮาร์ดเข้าไปดูได้
โอ้โห บินกันมากันไหมฮะมี inter fan เพียบเลยครับ
บินมาเลยครับ We're gonna play football
ใช่แล้วครับผม
on um, twenty-fifth of January
นี่ใช่เลย
นี่
นี่นะผมพูดไม่ได้ <laughs> พี่จิ๊บพูดแล้วกัน นี่ลงทะเบียนแล้วครับ
ว้าว
นะลงทะเบียนกันแล้วนะครับผม
ลงทะเบียนกันได้นะครับ
ใช่ แล้วก็นะครับทุกคนก็อย่างที่บอกก็อาจจะมีมาเพิ่มได้เนาะ line up มันเพิ่มได้เสมออยู่แล้ว
ใช่ใช่ก็เพิ่มเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราไม่ซีเรียสแต่ในนี้คือ
ใช่ครับผม
line up ในนี้คือที่ confirm แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ก็มี line up <coughs> อยู่ ตอนนี้น่าจะประมาณ เราเราเตะกันกี่ทีมนะครับ
เราเตะกันสองทีมมีทีมทีมศิลปินกับทีมเด็กนักเรียน
ทีมศิลปินเด็กนักเรียนใช่ครับผม
เตะด้วยกันใช่
บอกน้องๆว่าเตะเบาๆ
ไม่ต้องห่วงครับเราเตรียมรถพยาบาลไปแล้ว
ใช่ครับไม่ต้องห่วงนะทุกคนไม่ต้องตกใจถ้าเกิดอะไรขึ้นนะฮะเรามีรถพยาบาล standby แต่ถ้าไม่เกิดก็ดีกว่า <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ไม่ไม่ได้รุนแรงอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเป็นการเตะเล่นๆการกุศลนะครับใช่
เตะขำๆเนี่ยขำๆสนุก
เอาเอาเลนส์กล้องเข้าไปในงานได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับผมเอาเข้าไปได้ครับผมใช่แต่ฝาก
ช่วยช่วยถ่ายเยอะด้วยครับ
แล้วใส่ฟิลเตอร์ให้หน่อยนิดนึงนะเออ
เออช่วยอันนี้แหละสำคัญ
ใส่ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะสำคัญนะครับไม่งั้นไม่ได้เลยก่อนจะลงถ่ายได้แต่ว่าใส่ฟิลเตอร์ให้ก่อนลงด้วยนะครับผม ใช่
อืมอืมอืม อืมอ๋อ inter fan เยอะมาก
ไม่ลงทะเบียนบอกเข้าไม่ได้เออใช่ไม่ลงทะเบียนน่าจะเข้าไม่ได้นะครับ
เขาเขาอยากให้ลงทะเบียนเพราะงี้ฮะว่า เด็กนักเรียนเนี่ยเขาจะต้องทำอาหารหรือว่าทำหรือว่าทำน้ำอะไรต่างๆไปขายเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลงทะเบียนเด็กจะได้รู้จำนวน ว่าจะมีคนประมาณเท่าไหร่เขาได้ทำ portion เผื่อไปแบบพอดีพอดีอะไร
อ๋อในในฟอร์มอะใน Google Form อะเขาบอกว่าเอากล้องเข้าไม่ได้
อ้าวเฮียเดี๋ยวแก้
<laughs> เดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวพี่จิ๊บแก้ให้
ไปแก้ฟอร์มให้ด้วย บอกว่าเอากล้องเข้าได้โว้ย
<laughs> เออกล้องเข้าได้นะครับ ใช่ก็ตามสะดวกเลยครับทุกคนเผื่อจะเอาเอาเอาเข้ามาหรืออะไรอย่างนี้ใช่พี่ซีรีส์ตามให้เขาไปเล่นอยู่เรื่องหน้าครับแต่ดูว่าเรื่องหน้าเขาจะยอมเล่นไหม อันนี้ตามไปแล้วแต่ว่าเขายังเขายังไม่เล่นเรื่องนี้อ่ะถอยเลยแต่เราดูเรื่องหน้านะครับทุกคน ใช่
ใครว่างเรียนเชิญนะครับใครว่างเรียนเชิญ
ใช่ครับว่างเรียนเชิญนะครับผม คือ ประมาณชื่อชื่องานอะไรบ้างชื่องาน
ชื่องาน ตะกี้เนี่ย
Soft Kick Big Heart นะฮะใช่ก็อาจจะพูดซ้ำหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่ามีคนเข้ามาดูใหม่ ใช่แล้ว
งานนี้ โอ้เพียบเลยรายชื่อ มีพี่นนท์ไป พี่โอไปบลูไปสแลปคีสลูฟท็อปพิกซี่เลเวล เอสเอส มางงแบมไปบลูธันวาไปแพรซันเฟิร์สอนุ่วัฒน์นินิว
ใช
พี่โตศักดิ์สิทธิ์ไปทิสาไป โอ้ยเพียบเลยอ่ะ เยอะมาก
ใช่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 
เยอะมากครับเข้าไปดูในในไอจีเขาได้ครับ
ในไอจีได้นะครับแล้วก็
ไอจีก็เด็กๆสร้างขึ้นมาเด็กๆทำ
ใช่มันเป็นงานบุญทุกคนถือว่าเรามาทำบุญร่วมกันนะครับใครว่างเพราะว่าสนามมันอยู่ไกลไหมนะครับพี่นัท
งานบุญงานบุญ
ดอนเมือง
ดอนเมืองเอง ฮะ
ใช่
ใกล้ๆไม่ได้ไกลมากก็ลงเผื่อใครอยู่ต่างจังหวัดลง เครื่องก็ถึงเลยแล้วใช่เผื่อ ใคร จะมา ผมไปเตะบอล ไหมเหรอไปนั่งให้กำลังใจอยู่ตรงโก
เตะเตะไปก่อนเตะ
อ๋อไปเตะไปก่อน
เตะก่อน
<laughs> เตะนะครับทุกคนใช่น่าจะเตะแหละ <laughs> เพราะไหนๆก็ไปแล้วนะครับก็ไปเตะดีกว่า ถูกไหม
ไปกันไหมเนี่ย
ใช่งั้นพี่จิ๊บอาจจะมีอะไรแจกก็ได้นะ
อืมใครจะไปรู้
เออพูดพูดก่อนใช่ทุกคนอาจจะอาจจะมีอะไรแจกก็ได้นะ
ใครจะไปรู้
ใช่ เป็นบุญตาแน่เจเจ <laughs> ผมเคยทำพี่จิ๊บใจหายเพราะเตะบอลมาแล้วนะฮะ จังหวะคืนโกพี่จิ๊บน่าจะจำได้
วาบเลยวาบ
แล้วผมก็เตะฟึบส่งให้กอง <laughs> ฝั่งตรงข้ามเลย ดีก็ลูกนั้นเซฟได้นะครับผม เลิฟใช่เจเจน่าจะเป็นน่าจะเป็นโกฮะแต่ถ้าเกิดว่านาทีท้ายๆขอวิ่งขึ้นไปทำประตู
นี่
นี่
ไปรอดูได้ไปรอดูได้
เราดูได้นะครับ โอ้ยคนดูเพิ่มแล้วมาใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับวันนี้นะเรามาโปรโมทงานงานเตะบอลการกุศลนะครับที่สนามทูปะเตมี
เออ
<laughs> เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันที่ Soft Kick Big Heart กันดีกว่าครับผมมันเป็นงานเด็กๆที่เข้าไปช่วยโรงเรียนนะครับก็อาจจะพูดซ้ำหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่า
ใช่
เพราะว่าเรื่องด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะ เนื่องด้วยเผื่อคนใหม่ๆเข้ามาใช่ใช่
ใช่ เราก็จะพาเดินไปเรื่อยๆว่า
ที่นี่เออใช่ตรงนี้นะครับผมมาอาศัยเขาอยู่แล้วผมมาป้วนเปี้ยนที่
ในนี้มีอะไรบ้าง
Love Eat นะครับทุกคน เราเข้าไปดูเด็กๆซ้อมไหมเออเผื่อฝากเด็กๆนะครับผม
ใช่
สวัสดีครับเด็กๆนะฮะนี่ก็ไลฟ์เล่นๆนะครับผมฝากด้วยนะครับเด็กๆก็จะไปในงาน
อืม
เด็กๆก็จะไปที่งานเหมือนกันนะฮะ
ไปไปงานวันที่
งานอะไรนะ
ยี่สิบห้า
อ่า
ยี่สิบห้าใช่ครับผมก็คืองานเตะบอลการกุศลก็จะเจอกับทุกคนได้เนาะ
ชื่องานว่า
เริ่มอีเอา
ช็อป
Softball kick
โอ
Soft Kick Big Heart ครับผมเออ
้
ใช่นะครับ น้องๆจะไปโชว์ไหมในวันนั้น
โชว์ค่ะ
ฝาก ดูด้วยนะคะทุกคน
อะไรนะ
มีหนึ่งโชว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีหนึ่งโชว์นะครับฝาก
หนึ่งโชว์
ว้าวมากเลย
น้องๆนี่
เย้
แล้วจริงๆก็มี
เวลาชมต้องให้คนอื่นชม
แล้วก็ไปดูเพื่อ
รอชมค่ะเลิศเลยล่ะค่ะ
ไหนแนะนำ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่ออายุมิ สวัสดีค่ะพวกเรา Love is Ready
เย้
อ๋อมี
อะไรนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อโตเกียวค่ะ
โตเกียว
ยูมิค่ะ
อายุมิ
สวัสดีค่ะดิยาค่ะ
เดีย
สวัสดีค่ะจันเจ้าค่ะ
ครับ
เจ้า
สวัสดีค่ะซีนค่ะ
ซีน
สวัสดีค่ะเจ้าจองค่ะ
เจ้าจอมเย้
แล้วก็มีฟินน่าค่ะแล้วมีฟินน่าค่ะ
นี่
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะฮะฝากน้องๆด้วยนะฮะ
ดีมากนะครับไปเจอน้องๆได้ด้วยครับ
ใช่ครับผม
น้องๆเตะด้วยครับตอนช่วงตอนช่วงเตะจุดโทษใช่
มีเตะจุดโทษด้วยนี่นะใช่ครับแล้วน้องเตมมาแนะนำตัวหน่อยไหมฮะ
น้องเต
นี่ฮะน้องเตนะครับนะฮะเป็นเจ้าของที่นี่นะฮะเพราะว่าเป็นชื่อเขานะฮะใช่ไหมฮะ
เตคุม
เตคุมครับผมใช่ครับทุกคน แล้วก็อ๋อ where is พี่เนทนะครับพี่เนท have a secret นะครับ secret work นะครับผมใช่
Secret work
ใช่ครับช่วงนี้ก็ <laughs> แอบแอบมีงานรับกันครับผม ใช่บอกเป็นพี่ใหญ่แล้วจริงๆผมเพิ่งสิบแปดเองเนาะพี่จิ๊บ
อะไรนะ
ผมเพิ่งอายุสิบแปดเองเนาะ
ใช่
ใช่ยังอายุน้อยอยู่เลยนะครับ ก็เรียนเชิญได้นะครับเผื่อใครที่เพิ่งเข้ามาก็พูดซ้ำอีกรอบแล้วกัน <laughs> งาน Soft Kick Big Heart นะครับ เจอกันได้ที่ ที่สนามนู้น ดูโดนตามแล้วหรือเปล่าโดนลูกตามหรือเปล่า นะครับผมตอนนี้ผมก็พาสำรวจที่นี่แล้วกันนะครับคือผมมาเที่ยวที่คาราบีสนะครับวันนี้เนื่องจากว่างานเมื่อเช้าเสร็จแล้วนะครับทุกคนอาจจะงงว่ามีงานอะไรไม่บอกนะครับ <laughs> เป็นงานรับถ่ายนิดๆหน่อยๆครับเอ้ยไม่ใช่เอาของเมื่อวานด้วยกับเมื่อวานซืนก็มีมีแต่วันนี้วันนี้อันนี้ไม่ไม่บอกดีกว่า ใช่ไหมฮะ วันนี้ก็สวยงามมากนะครับ พูดไปเรื่อยมากเลยไม่รู้จะพูดอะไร นี่คนนี้ไปเตะแล้วเปล่าครับ
อะไรนะคะ
พี่เฟิร์นไปเตะไหมฮะ
พี่ไปพี่เป็นกองเชียร์
เป็นกองเชียร์นะครับ
แล้วเดี๋ยวพี่เตะลูกโทษ
อันนี้เป็นแม่ของพิกซี่นะครับทุกคนเผื่อใครสงสัย <laughs> จะได้เห็นด้วยเรามา bye bye กันดีกว่าพี่จิ๊บน่าจะน้องดินตามแล้วนะครับ
ไม่ใช่มีลูกสาว
อ้าวลูกสาวตามเหรอนะครับก็นี่นะคนเป็นพ่อคน <laughs> มีลูกเยอะมากนะครับ
ลูกเต็มบ้าน
และใช่แล้วตอนนี้ก็โดนลูกแท้ๆตามแล้วนะครับผมไปเจอกันนะครับวันที่ยี่สิบห้านะครับวันเสาร์ที่ยี่สิบห้ารายละเอียด
วันอาทิตย์วันอาทิตย์วันอาทิตย์ปะวะ
วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์อย่าไปผิดวันนะวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าแล้วก็ฝากไปลงทะเบียนกันก่อนด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยอาจจะต้องการดูจำนวนคนหรือเตรียมของอะไรอย่างนี้แล้วก็คิดว่านะครับจากที่ไปชวนมาน่าจะมีศิลปินมา
มาเลย
นี่ โอเคครับเจอครับทุกคน
เจอกันเจอกัน